ไม่รู้อยู่แล้วลูกพี่
ครับผมวันนี้เราก็มาต่อกับ EP 2 ครับ
เชิญด้านหน้าเลยนะครับ ครับการประกวดกระทงนะครับเราจะจัดเรื่อยๆนะครับ เรียนเชิญท่านอภิสิทธิ์แสงรัศมีครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากช่องครับ
เป็นงามกระทงงามดีวะ เล่น
มึงถ่ายไปเลย
ถ่ายงามแล้ว
มึงถ่ายก็เข้าไป รับหนึ่ง
ครับและรองชนะเลิศครับการประกวดกระทง ประจำปี 2567 ครับ รองชนะเลิศ ได้แก่ นายตินราชลักษณ์ครับหมู่ 12 ครับ เรียนเชิญท่านปลัด
ท่านปลัดอภิพัฒน์วัฒน์หงสกุลนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปากช่องนะครับให้เกียรติมอบรางวัล
จะไม่ได้รอเนี่ย เล่นไม่ได้รอ
เราดิ
ให้กับ ผู้ชนะการ
เราเลย
เราดิ
นะครับขอบคุณครับ
ก็ไปเปลี่ยนส่วนที่เพื่อนเป้าหมายคือแค่ไปเพื่อน
บัว
เชิญเลยครับเชิญด้านหน้าเลยครับครับผม
ไหนวะ ลืมเลยแกว่าอยู่ตรงไหน
ครับผมนี่ก็เป็น
ไม่เอาแล้วครับดูเราอย่างเดียวแล้วครับ
รองชนะเลิศครับการประกวดกระทงในประจำปี 2567 นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลปากช่องครับ
หาเรากินนี่แหละ
โดยการนำของท่านนายกชัย
เบียร์ได้เอ้า
สวัสดิ์นะครับ
เออเนี่ยหาเบียร์
เดี๋ยวเราขวดไป คนละป๋องก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องเบียร์สดเลย เรากูดูร้านพี่กูยังไงวะ
กี่บาทแล้วไม่สุด
เดี๋ยวมึงก็ไปดูก็ดิ
ผมให้100เดียว
เฮ้ยกูก็มีอยู่ไร
เดี๋ยว
เซ็นไปเซ็นไป
ไอ้200อะไรวะระเบิดด้วย
และ ก่อนที่จะ
โอเคครับผมก็ร้านค้าร้านกินเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม
ประกาศ รางวัลรองชนะเลิศผมมีรางวัลชมเชยอีก2รางวัลนะครับ ครับผมท่าน
ลองหาปลาหมึก
รองสุรเสษฐ์กิจสิริกุลมอบให้ครับ
แม่มันดูยังไงวะ
ตรงนี้เป็นรางวัลชมเชยครับ
เออกูดูก่อนกูดูก่อน
รางวัลพิเศษ
นู่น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 
ครับผม เรียนเชิญท่านรองอีกครั้งครับ
วันนี้ครับผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับ
รางวัลชมเชยครับ2รางวัลครับ
เอาลูกพี่กูอยู่ไหนแล้ววะ
ครับเรียนเชิญเลยครับ2รางวัลนะครับการประกวดกระทงครับเรียนเชิญท่าน สุรเสษฐ์กิจสิริกุลครับนี่ใช้เงิน เรียกเลย เงินส่วนตัวนะครับในการมอบให้เลยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นะครับในปีถัดไปนะครับถ้าอยากจะให้ประกวดกันเยอะๆก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
พาไปซื้อก่อน มาพ่อครับ
เอาละครับเดี๋ยวเชิญท่านรองมอบก่อนเลยครับ
นู่นนู่นนู่น
มีไม่มีดอก
มันไม่ใช่เฮีย
ครับถ่ายรูปนะครับ
ไม่ใช่ดอก
ที่คิดไปแล้ว
ชมเชยแล้วก็
แกอยู่แถวๆนี้แหละ
ทั้งสองรางวัลเลยครับยังไงก็มาประกวดกันเยอะๆนะครับปีหน้าอยากจะ
นี่แหละนะเขาเล่นเสียเหยือก
เอามองดูก่อน
ให้มาสัก
เนี่ยเขาเล่นเสียเหยือก
20 หมู่บ้านเลยนะครับเพราะบางหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ไกลนะ การจัดการก็ยุ่งยากนิดหนึ่ง ครับต้องขอขอบคุณครับท่านรองสุรเสกอิสริกุลอีกครั้งครับที่ได้มอบรางวัลชมเชยให้นะครับและลำดับต่อไปครับเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวด
ตอนนี้ครับกำลังเดินหาของกินอยู่ครับ
อยู่ตรงไหนวะ
กระทงประจำปี 2567 ครับได้แก
แกบอกแกอยู่ตรง่เชียร์เบียร์นี่แหละ
นี่แหละมีแค่นี้แหละ
นายนิพนธ์ต้นสมบูรณ์ครับหมู่ 12 ครับเรียนเชิญเลยครับ นี่เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 นะครับส่งเข้าประกวดทุกปีครับและลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ ท่านนายกเสกสรรทองสวัสดิ์วงศ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันทองนะครับให้เกียรติมอบรางวัลบนเวทีครับ
เราโทรหาหมอก่อน
นะครับเดี๋ยวเราจะ ใครอยากจะชมกระทงนะครับเป็นทางดูได้เลยนะครับเพราะว่ามันหนักมากนะครับปีนี้เรากำหนด ขั้นตอนไว้ว่าต้องมีหน้า กว้าง นะครับไม่น่าตั้ง ไม่ต่ำกว่า50 เซนนะครับแล้วก็ต้องเป็นวัสดุที่จากธรรมชาติ
ฮัลโหลเจ๊
นะครับลอยน้ำได้นะครับ
ยังไม่รับเลย
ครับผม รางวัลชนะเลิศครับ นายนิพนธ์ต้นสมบูรณ์ครับมอบโดยท่านนายกเสกสรรทองสวัสดิ์วงศ์ครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ฮัลโหลเจ๊ขายตรงไหน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เป็นโล่เกียรติบัตรและก็เงินบำรุงให้นะครับสำหรับผู้ที่ได้เข้าร่วม
หาไม่เจอ
กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ
นี่เด้
แล้วก็ยังมีการแสดงของน้องๆหนูอยู่นะครับในช่วงนี้ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ นะครับผม ขอเคลียร์เพลงสักสองบทเพลงนะครับสำหรับ ในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับ
เป็น
น้องสนุกเป็นเวทีแดงนะครับผมนะครับจะมี
ไหนเขาขวดได้บัตร
ผู้แดงนะครับ
จักเปียกอะไรบ่รู้
แล้วมันจะ
โอ้ไปซื้อขวดกินดีกว่าเนาะ
ขวดละ59 บาท
เอานั่งนี่
โอ้ย
นั่งไงเพื่อน
แม่มาเลยครับ
ก็นี่เลยนั่งนี่นะเสือนี่นะ
ขออนุญาตครับขอขอบคุณครับผู้ร่วมรายการโรงเรียน
อันนั้นของเขา เขาบอกมานั่งเสือนี่นะ
โอเคครับผมคลิปหน้าเยอะไหมครับผมก็สวัสดีครับ